วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยยืนยันนะคะว่า โครงสร้างของอาคารธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ ไม่ได้รับความเสียหายมาก แล้วก็ยังคงแข็งแรงค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้การดับเพลิงทำได้ล่าช้านั้น เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติงานอย่างจุดเกิดเหตุได้สะดวก เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของระบบป้องกันภัย ติดตามเรื่องนี้กับคุณนิติทัศน์ถาวรกูลค่ะ
จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ชั้น 10 อาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัย ที่เข้าไปดับไฟเสียชีวิต1คน เนื่องจากขาดอากาศหายใจ โดยจากการตรวจสอบโครงสร้างอาคารของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พบว่าอาคารดังกล่าวมีความทันสมัยในระดับ 20 ปีที่ผ่านมา ซึ่งมีระบบป้องกันแจ้งเตือนอัคคีภัย และระบบป้องกันไฟและควันไว้ครบถ้วน หากมีควันหรือเปลวไฟ สปริงเกอร์จะทำงาน และหากเจ้าหน้าที่สามารถใช้น้ำได้ ก็จะดับไฟโดยใช้เวลาไม่ถึง 20 นาที แต่เนื่องจากอาคารแห่งนี้พบว่ามีการฉีดพ่นยาฆ่าแมลง จึงเป็นไปได้ว่าระบบป้องกันอาจเกิดความผิดพลาดระหว่างควันไฟกับควันของยาฆ่าแมลงทำให้มีควันจำนวนมาก และเป็นอุปสรรคในการควบคุมเพลิง
ว่าในวันเกิดเหตุนะคะมีการเข้าไปฉีดยุงนะคะซึ่งในการฉีดยุงเนี่ย มันก็จะรบกวนพวกอุปกรณ์ตรวจจับควันที่เราเห็นที่เรามองเห็นนะคะก็คือว่ามันมีควันมีไอละอองอะไรต่างๆเกิดขึ้นมันก็จะทำให้เกิดการรบกวนอุปกรณ์แจ้งเตือนไปเป็นจำนวนมากนะคะแล้วอาคารก็อาจจะมองว่า ยังไม่ใช่การเกิดเหตุจริง
นอกจากนี้ยังพบว่าอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมีความล่าช้าในการเข้าควบคุมเพลิงคือระบบ safety ของอาคาร ซึ่งพบว่าระบบประตูอัตโนมัติไม่เชื่อมต่อกับระบบรักษาความปลอดภัยของอาคารทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาถึงจะเข้าไปยังชั้น 10 ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุได้ ซึ่งทำให้ออกซิเจนหรือเครื่องช่วยหายใจที่มีระยะการใช้งานต่อครั้งประมาณ 50 นาทีเหลือใช้งานได้เพียงไม่เกิน 15 นาทีเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุ ซึ่งทำให้การปฏิบัติงานในพื้นที่เหลือเวลาน้อย เพราะต้องเสียเวลามาเปลี่ยนเครื่องช่วยหายใจ
ตรวจจับเรื่องของควันไฟนะครับ เรื่องของอัคคีภัยตามมาเนี่ยนะครับ ระบบต้องเปิดล็อกอัตโนมัติให้คนหนีออกมาได้ และคนที่จะเข้าไปทำหน้าที่ดับเพลิงสามารถเข้าไปได้ ระบบทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่ผมเรียนย้ำนะครับ ต้องทำงานประสานกัน 100% เท่านั้นถึงเราจะสามารถระงับเหตุได้ทันครับ
แม้เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นจะใช้เวลานานกว่า 3 ชั่วโมง แต่การตรวจสอบโครงสร้างอาคารพบว่าบริเวณชั้น 10 และฝ้าเพดาน ซึ่งเป็นฐานรองรับชั้นที่ 11 รวมไปถึงเสาหลักยังมีความแข็งแรง85% ซึ่งทำให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดการยุบตัวพังลงมา แต่ทั้งหมดต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเรื่องโครงสร้างอีกครั้ง โดยคาดว่าจะทราบผลไม่เกิน 2 สัปดาห์ ซึ่งล่าสุดสำนักงานเขตจตุจักรยังคงประกาศให้อาคารที่ถูกเพลิงไหม้เป็นพื้นที่ห้ามเข้าเพื่อความปลอดภัย นิติทัศน์ ถาวรกูล ห้องข่าว NBT